ซานฟรานซิสโกตอนที่ 7 ตอนที่แล้วเล่าเรื่องในไมค์ยาวไปหน่อย ตอนนี้จะเล่าถึงคนอื่นๆบ้าง แล้วก็มีเรื่องที่อยากจะเล่าสู่กันฟังอีก ผมโทรไปหาดร.เวิร์สเบอร์เกอร์ได้เบอร์มาจากเพื่อนแนะนำ ได้เล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในคืนที่ผมมาถึง และอยากจะเข้าพักที่ YMCA แต่มีปัญหา ท่านจึงแนะนำให้ผมไปที่ Lighthouse ไปพบคนที่ชื่อจิล จอห์นสัน เมื่อไปถึงเขาก็ให้นักสังคมสงเคราะห์สัมภาษณ์ผม แล้วเพื่อการประนีประนอม เขาก็ให้ครูที่สอน Orientation Mobility ในวงเล็บ OM ไปที่ YMCA พาไปไม่รู้ว่าเจรจากันอย่างไร ผมก็ได้พักที่ YMCA ได้โดยยังไม่มีปัญหาอะไรอีก ในวงเล็บในตอนนั้น ในวันรุ่งขึ้นขณะที่ผมกำลังขึ้นลิฟต์ LIFT Lift ได้พบกับคนไทยชื่อคุณคัมพีร์เป็นพ่อค้า Export Import EXPORT Export, IMPORT Import Export Import เขาไม่สู้จะเต็มใจคุยกับผมเท่าไหร่นักหรอก ผมไปทักเขาเอง ฟังจากโทรศัพท์ก็พอจะจับได้ว่า เขาได้สั่งสินค้าจากเมืองไทย ให้เพื่อนมารับที่ LA ด้วย เขาสั่งเพื่อนว่า ระวังให้ดีนะ หูตามันมาก ซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรของเขามากนัก แต่ดูเขาปิดปิดบังบังจึงเดาเอาว่าเขาคงค้ากัญชาหรือยาเสพติดหรือเปล่าหรอก ได้พบกันครั้งเดียวเท่านั้น ไม่รู้ว่าเราจะมองเขาในแง่ร้ายหรือเปล่านะ คนต่อไปที่ได้พบในลิฟต์ในวันหลังๆ คือท้าวบุญจันทร์ ชาวลาวอพยพ แต่มายิ่งใหญ่ในซานฟรานซิสโก โดยเขาแนะนำตัวว่าเป็นผู้อำนวยการศูนย์สอนภาษา ให้ชาวอาเซียนทั้งปวงที่นั่น สำนักงานก็อยู่ชั้น2ของ YMCA เขาพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากทีเดียว เขาอยู่มา8 ปีแล้ว พบว่าเขาเป็นคนใจดีมากคนหนึ่ง มีความโอบอ้อมอารี มีภรรยาเป็นคนจีน มีลูก2 คน มีพ่อตาอยู่ด้วย ทั้งครอบครัวลี้ภัยมาจากลาว มีกิจการคือร้านอาหารอาเซียน ได้เชิญผมไปทานอาหารไทย อันประกอบด้วยเนื้อแดดเดียวทอด โป๊ะแตก ทอดมันปลากราย ลาบ น้ำตก และอื่นๆอีกมาก ในวงเล็บจำไม่ได้แล้ว คุณคิดดูสิ ผมไม่ได้กินอาหารพวกนี้ตั้งนาน พอได้กินฟรีจะไม่ให้กระเพาะครากได้ยังไงกัน และเขาก็พาผมขับรถเที่ยวรอบเมือง คุยกันด้วยเรื่องสารพัดปัญหา เขาเล่าว่าชาวลาวในเมืองนี้มี 2,000 กว่าคนที่เขาต้องดูแลต้องเอาใจใส่ให้ทั่วถึง พวกม้งลำบากกว่าเพื่อนเพราะรู้แต่ภาษาถิ่นและไม่ชอบพูดภาษาอื่น หน้าที่ของเขานอกจากต้องสอนภาษาอังกฤษให้แก่ชาวลาวแล้วยังต้องดูแลด้านสังคมสงเคราะห์ด้วยโดยต้องรื้อฟื้นวัฒนธรรมของชาวลาวให้คงอยู่และต้องอนุรักษ์ประเพณีภาษาวัฒนธรรมเอาไว้ เขาเล่าต่อไปว่าโดยปกติแล้วชาวลาวรักพวกพ้องช่วยเหลือกัน ตั้งข้อสังเกตว่าชาวอาเซียนรักพวกพ้องด้วยกันทั้งนั้นแต่ยกเว้นคนไทยแม้แต่ชาวฟิลิปปินส์ก็รักสามัคคีกัน พวกเขาช่วยเหลือกันทุกรูปแบบ เขมรยวนก็ล้วนแต่รักกันทั้งนั้น แต่คนไทยในซานฟรานซิสโกนอกจากจะไม่ช่วยชาวไหนเลยแล้วยังไม่ช่วยกันเองด้วย ตรงกันข้ามถ้าเกิดมีเรื่องต่อยตีกันแล้วก็เดาเอาไว้ก่อนได้เลยว่าพี่ไทยตีกันอีกแล้ว มักจะฟ้องกันเองในเรื่องผิดกฎหมายเข้าเมืองคนไทยนั้นดูถูกคนลาวเขมรยวน มักจะเรียกคนลาวว่าไอเสี่ยวบ้างไอหนานบ้างไอบักซีเดอบ้าง พวกเราน้อยใจและเจ็บใจเป็นที่สุดความจริงแล้วพวกเรารักและนับถือคนไทยมากเพราะเรามีภาษาใกล้เคียงกันมาก อยากคุยอยากปรับทุกข์ด้วย แต่น้ำใจคนไทยที่เมืองนี้เหลือรับประทานจริงๆที่จริงผมก็ได้ยินคำบ่นเหล่านี้บ่อยๆเหมือนกันจึงไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นักเมื่อได้ฟังคุณบุญจันทร์เล่า แต่ในฐานะเป็นคนไทยก็อดเจ็บร้อนและอับอายไม่ได้เลยในคำกล่าวที่ว่าน้ำใจคนไทยที่พวกเขาวิพากษ์วิจารณ์ให้ฟัง แต่ผมก็เชื่อเต็มที่ว่าเป็นเรื่องจริงแต่ปากก็พูดออกไปว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้ถึงขนาดนั้นอาจจะเป็นเฉพาะบางคนบางกลุ่มเท่านั้นละกระมัง ที่จะบอกตอนท้ายก็คือท้าวบุญจันทร์นั้นท่านเป็นด็อกเตอร์ทางด้านมนุษยศาสตร์ทีเดียวนะครับ สำหรับไอ้ตัวโกงนั้นคิดว่าจะออกในตอนหน้าเนื่องด้วยโทรศัพท์ของผมมันขัดข้องเขียนไปแล้วประมาณครึ่งเรื่องมันก็เกิดการเอาตอนเก่ามาซ้อนทับกันอย่างไรก็ไม่ทราบ การเขียนนั้นไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตอนมาลบของเก่านี่สิใช้เวลาเป็นครึ่งวันค่อนวันทีเดียว ถ้าเรื่องที่เขียนจะขาดตอนไปบ้างก็อย่าถือสาหาความเลยนะจะพยายามกู้อย่างเช่นวันนี้เป็นต้นนะครับ ซานฟรานซิสโกตอนที่ 8 เจ้าหน้าที่ YMCA น่ะมันคงแค้นผมจริงๆ คราวที่แล้วได้เล่าข้อขัดแย้งให้ฟังสงสัยว่านายของมันคงจะตำหนิหรือเอาเรื่องมันเวลาที่ผมได้เข้าพักมันจึงตามล้างตามเช็ดกับผมไปตลอดเวลา ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยสงสัยอะไรมากนักหรอกแล้วก็แล้วกันไป แต่วันหนึ่งผมไปขอแลกเศษสตางค์เพื่อจะเอาไว้โทรทางไกล ผมขอแลกเพียง$2 ชายคนที่ไม่ต้อนรับผมตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็พูดเอะอะขึ้นว่า หรือนี่มันจะถืออภิสิทธิ์ใหญ่โตเกินไปหน่อยแล้วนะโว้ย ยังไม่เคยมีใครขอแลกเงินมากเท่านี้เลย ผมก็งงๆพูดว่า ผมต้องโทรทางไกลครับ นั่นเป็นปัญหาของลือกับองค์การโทรศัพท์ ไม่ใช่โครงการอะไรของอัวหรือของ YMCA นี่หว่า พวกอัวต้องเดินหรือขึ้นรถไปที่ไกลๆเพื่อแลกเอาเศษสตางค์มาใช้ทอนในกิจการธุรกิจของ YMCA เหมือนกันนี่หว่า แต่ก็เอาเถอะวะครั้งนี้จะยอมให้แลกแต่อย่ามาแลกอีกเลยจะดีมาก ผมมีความจำเป็นต้องโทรทางไกลและไปแลกที่ไหนก็ไม่ได้ต้องยอมแลกกับมันด้วยความขมขื่นอย่างยิ่ง จำใจรับการดูถูกเหยียดหยามความพยาบาทอาฆาตแค้นจากมันอย่างไม่มีทางโต้เถียงเพราะเรามันพลัดที่นาคาที่อยู่จากบ้านเมืองมาแสนไกล ได้แต่ภาวนาแผ่เมตตาให้มันว่า ขอให้เป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนกันและกันเลยอโหสิกรรม แล้วก็ตั้งปณิธานไว้ในใจว่าถ้าท่านมีโอกาสมาเมืองไทยและผมได้รู้แล้วก็จะได้ต้อนรับพระท่านพระเดชพระคุณให้ซาบซึ้งใจเลยละขอรับกระผม คนไทยทั้งหลายทั้งปวงก็จะให้บริการท่านเป็นอย่างดีจนน้ำตาไหลปรีด้วยความซาบซึ้งตรึงใจไปอีกนานเท่านานทีเดียว ดร.บุญจันทร์บอกผมว่าไอ้คนนี้มันก็พูดไม่เข้าหูใครต่อใครทุกคนไปในที่นี้อย่างนี้แหละ มันมีอคติและเกลียดคนทางตะวันออกอยู่แล้ว ที่จริงมันเป็นชาวสเปน มันคิดว่าคนอาเซียนมาแย่งงานมันทำ ไอ้ฝรั่งพวกนี้มันไม่มีความรู้อะไรมากนักซ้ำเหมาแต่พยายามมาอวดเบ่งกับพวกเรา บริเวณแถวที่ YMCA ที่ผมไปพักน่ะมันอยู่ในเมืองและมีสลัมด้วย นอกจากพวกไอ้มืดแล้ว ในวงเล็บ ควรเรียกพวกเขาว่าแอฟริกันอเมริกัน AFRICAN African AMERICAN American African American ผมก็ยังเห็นไอ้ขาวนอนข้างถนนรนแคมกันมากมายทีเดียว พวกเขาไม่มีบ้านไม่มีที่นอนกันหรอก และไม่มีงานทำอาศัยแต่เบี้ยสังคมที่รัฐบาลจ่ายให้สัปดาห์ละเล็กน้อยเท่านั้น มีกินไปวันหนึ่งวันหนึ่งต้องอาศัยนอนตามซอกเล็กซอกน้อยตามหน้าบ้านหลังบ้านคนที่เขาไม่ว่าอะไร ขดตัวอยู่ในถุงนอน พวกเขานอนกันตามทางเท้าจริงๆ ตอนมืดๆผมยังเคยเดินไปเหยียบพวกเขาด้วยซ้ำ ต่างกับบ้านเรายังมีศาลาวัดให้นอน แต่วัดฝรั่งเขาไล่ไม่ให้นอน เพราะมันสกปรก แต่ยอมให้พักเฉพาะหน้าหนาว ไม่อย่างนั้นมันคงหนาวตายแน่ๆ คนจนบ้านเราโชคดีกว่าคนจนฝรั่งมากนัก ตอนนี้คงจะทายได้แล้วสินะครับว่า ระหว่างนายไมค์กับเจ้าหน้าที่ของ YMCA ชาวสเปน ใครน่าจะเป็นพระเอกหรือตัวโกงกันแน่นะ จะเห็นได้จากเรื่องนี้ว่า ทุกชาติทุกภาษา คนชั่วก็มี คนดีก็มาก ร่วมสนุกทายกันมานะครับ ไม่น่าจะยากใช่ไหมครับ ซานฟรานซิสโกตอนที่ 9 ในซานฟรานซิสโกนี่ ผมได้เที่ยวคนเดียวอีกแล้ว ต้องถามคนเข้าไปเรื่อยๆ และได้ขึ้นรถ cable car C A B L E cable C A R car cable car อีกครั้งหนึ่ง ไปขึ้นรถไฟใต้ดิน รถไฟชานเมือง ผมไปเที่ยวเป็นผลพลอยได้จากการไปดูงาน และไปทำธุรกิจทุกอย่าง ต้องทำด้วยตัวเองทั้งนั้นเลย ไม่มีใครช่วยอีกต่อไป แม้แต่การที่ผมไปชมพิพิธภัณฑ์ หรือจะไปท่าเรือก็ต้องไปเองคนเดียว ต้องถามคนเขาบ้าง ตามนักท่องเที่ยวไปบ้าง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมก็ตามนักท่องเที่ยวไปท่าเรือที่มีชื่อว่า Fisherman Watch F I S H E R M A N Fisherman W A S H Wash Fisherman Watch ซึ่งเป็นที่ล้างปลา หรือชาวประมงมาใช้สถานที่อาบน้ำ ที่ตรงนั้นก็มีทั้งร้านกาแฟ ฟาสต์ฟู้ด F A S T Fast F O O D Food Fast Food มีบ่อนการพนันและร้านขายของที่ระลึกต่างๆ ผมก็ตามพวกเขาไปเดินเล่นบ้าง ไปยืนดูเขาเล่นกลปาหี่คล้ายกับท้องสนามหลวงบ้านเรายังไงอย่างนั้น ในวงเล็บดูฟรี ได้เดินตามพวกเขาไปโดยไม่ได้ถามอะไรใครเลย ดันไปตามเอาพวกที่กำลังเข้าไปในบ่อนคาสิโน โดยไม่รู้ตัวเลย ผมบังเอิญเห็นเครื่องแลกเศษสตางค์ผมเคยใช้มาก่อนแล้วล่ะ คุ้นเคยอยู่เป็นอันดี จึงตรงรี่เข้าไปเอา Bank $1 BANK Bank ONE 1 DOLLAR Dollar Bank $1 วางไว้ตรงที่ใส่แบงค์มันก็เขมือบแบงค์เข้าไป แล้วเหรียญ quarter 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 ก็หล่นออกมานับได้5อัน ที่จริงควรได้เพียง4อันเท่านั้น เกินมา1อันดีใจมากเลย สามารถโกงเครื่องได้ เกิดความย่ามใจและโลภด้วย เอาแบงค์ออกมาอีกใบหนึ่งทำเช่นเดียวกันอีก ก็ได้5อันอีกแล้ว ลองนับแบงค์ดูปรากฏว่ายังมีอีกหลายใบ ตั้งใจว่าจะแลกให้หมด พอดีมีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งยืนคอยจะแลกเหรียญอยู่เหมือนกัน ผมจึงให้เขาได้แลกก่อน แต่ไม่รู้ว่าอะไรมาดลใจ หันไปถามเขาว่า ทำไมเครื่องนี้จึงให้เราถึง5สลึงเล่าครับ เขาอธิบายว่า เครื่องนี้น่ะมันเป็นเครื่องแลกชิป CHIP chip ในวงเล็บเบี้ยสำหรับเล่นการพนันในบ่อนนี้ไม่ใช่เงินหรอกครับ เอาไปใช้ที่ไหนไม่ได้นะคุณ ต้องเอาไปหยอด slot machine SLOT slot MACHINE machine slot machine หรือเล่นพนันในบ่อนนี้แหละ ผมใจหายวาบ นี่แหละอยากได้ของเขา โลภมากก็ได้ผลตอบแทนเช่นนี้แหละ ผมจึงละล่ำละลักขายเบี้ยให้นักท่องเที่ยวคนนั้นช่วยซื้อผมไปสัก$1 ซึ่งเขาก็ยอมช่วยซื้อ รู้สึกว่าจะเป็นชาวญี่ปุ่น ผมขายให้เขาเพียงเหรียญเดียว เพราะผมได้เก็บอีก5สลึงเอาไว้เตือนใจของผมเองว่า งกนัก โลภมาก อยากได้ของเขา ตัวเรามันโง่ เดี๋ยวนี้ก่อนจะทำอะไรที่คิดว่าเจ๋งเต็มที ผมก็หยิบเอาเหรียญอันอัปยศมาเตือนสติผมอยู่ตลอดเวลา เพื่อสอนใจตนเองไม่ให้ซ่ามากเกินไปนัก เพราะมันก็มักจะซวยในภายหลังได้ อย่าเอาเยี่ยงเอาอย่างผม อย่างงก อย่าโลภ รู้จักพอก่อสุขทุกสถานนะครับซานฟรานซิสโกตอนที่10วันหนึ่งผมต้องไปดูงานที่ชานเมืองซานฟรานซิสโก ชื่อเมือง Los Altos Hill ต้องนั่งรถไปที่เมืองเอลพาลาโตก่อน ซึ่งเป็นเมืองที่สร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ COMPUTER Computer มีคนตาบอดที่นี่คนหนึ่งจบจากมหาวิทยาลัย MIT คล้ายกับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าลาดกระบังของเรา ได้ทำการค้าขายอุปกรณ์สำหรับคนตาบอด มีมากมายขายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศส่งสินค้าออกนอกจนร่ำรวยมาก มีภรรยาเป็นเลขาออกจากงานพยาบาลมาทำธุรกิจกับสามี เขาพูดโฆษณาประชาสัมพันธ์เก่งมาก เล่นเอาผมก็แทบหมดเนื้อหมดตัวไปทีเดียว ในวงเล็บ ทั้งที่ไม่ค่อยจะมีเงินให้หมดหรอก พวกเขาเลี้ยงอาหารมื้อกลางวันผมด้วยก็อิ่มอร่อยไปอีกหนึ่งมื้อสิเรา แต่ตอนขากลับบ้าน เขาเรียกแท็กซี่ TAXI Taxi ให้ สวยที่ได้คนขับที่ขี้โมโหฉุนเฉียว ผมให้เขาไปส่งที่สถานีรถไฟซึ่งมีกำหนดเวลาจะออกตอน 5 โมงเย็น มีแต่คนให้ข้อมูลว่าจะใช้เวลาเพียง15 นาทีเท่านั้นก็ถึงสถานีรถไฟ ผมจึงเรียกรถแท็กซี่เวลา 4:45 นาที ปรากฏว่าคนขับรถแท็กซี่มันด่าผมเสียผู้เสียคนไปเลย ใครจะไปขับทันวะ เอาละอัวจะซิ่งให้ดูสักทีก็ได้ ว่าแล้วมันก็แซงซ้ายแซงขวาด่ารถด่าคนไปตลอดทางทุบพวงมาลัยรถโครมคราม ผมมันชักจะเสียวๆกลัวจะเกิดอุบัติเหตุเพราะมันอารมณ์เสียอยู่ตลอดเวลา บ่นไปด่าไปสบถสาบานเหมือนในหนังคาวบอย COWBOY Cowboy ยังไงอย่างนั้น ยอมรับว่าผมอกสั่นขวัญแขวนกับพฤติกรรมของมันมากเลย ในที่สุดมันก็พาผมมาถึงที่หมายจนได้ ผมโล่งอกเหมือนยกภูเขาออกจากอก จ่ายเงินไป$3ยังเหลือเวลาอีก3 นาที นับว่ามันก็ทำเวลาได้ดีเหมือนกัน ผมจึงไปซื้อตั๋ว ขณะที่ผมกำลังเก้ๆกังๆอยู่ไอ้คนขับแท็กซี่คนนั้นมันก็มาดึงมือผมไว้ ผมก็ไม่ค่อยจะกลัวแล้วเพราะมีผู้คนมากหน้าหลายตาอยู่ แต่ผมก็ถึงกับใจหายว่าไปเหมือนกันนึกว่าคงแย่แน่แล้ว มันตะคอกใส่ผมจนลั่นสถานีและโวยวายว่า คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง ผมยังไม่ทันอ้าปากจะถามอะไรทั้งนั้น เพราะยังไม่รู้ตัวว่าผิดตรงไหนซะด้วยซ้ำ มันก็สำรอกต่อไปว่า อย่าไปทำอย่างนี้ที่ไหนอีกเชียวนะ นี่ดีว่าเป็นผมนะ มีอย่างหรือกระเป๋าสตางค์ของตัวเองก็ดันลืมทิ้งเอาไว้ได้ นี่ดีแต่ว่าผมหันไปปิดประตูให้แน่นขึ้นอีก จึงได้เห็นเข้า คุณรวยมากนักหรือเที่ยวลืมทิ้งกระเป๋าไว้ที่นั่นที่นี่ ผมลองเปิดดูแล้วก็เห็นว่ายังมีเงินเหลืออีกตั้งเกือบ100 เหรียญแน่ ไอ้ตาของคุณก็ยิ่งไม่ค่อยเห็นไม่หนอยู่ด้วย อย่าสะเพร่าสิไอ้น้องชาย ต้องระมัดระวังหน่อยนะ แล้วมันก็อบรมผมเสียยืดยาว ใครๆก็พากันมาฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ผมไม่กลัวมันอีกต่อไปแล้ว อยากจะยกมือไหว้เขาเสียด้วยซ้ำ ซึ่งใจจริง ถึงเขาจะงี่เง่าโมโหโทโส อย่างไรแค่ไหนก็ตาม เขาก็ไม่ใช่คนเห็นแก่ได้ ผมพูดเป็นอยู่คำเดียวว่า Thank you so very much ซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็บีบมือเขาจนแน่นด้วยความขอบคุณอย่างจริงใจ จะไม่ให้ผมทำอย่างนั้นได้ยังไง เพราะมันคือเงินจำนวนสุดท้ายของผมแล้วล่ะ ถ้าเขาไม่เอามาคืนให้ผม ผมจะกลายเป็นคนจรจัดยังไงไม่รู้เลย เพราะไร้ญาติขาดมิตรในเมืองนี้ด้วย ค่าเช่าที่พักที่ YMCA ก็ยังไม่ได้จ่ายให้เขาเลย ต้องตายแน่ๆ โดยไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ต้องติดคุกที่อเมริกาหัวโตเชียวล่ะ คิดแล้วอยากกินพิซซ่า Pizza Pizza ให้ตายไปโดยด่วน เพราะว่าชะตาพาจน จนกว่าใครๆทั้งเมืองซานฟรานซิสโก เมืองซานฟรานซิสโกนี้ ใครๆเขาก็มีความสุขกับเมืองนี้ด้วยกันทั้งนั้น ถึงกับมีเพลง I left my heart in San Francisco ฉันทิ้งหัวใจของฉันไว้ที่ซานฟรานซิสโก แต่ผมนั้นต้องรับว่าชอบเคเบิลคาร์และโกลเด้นเกตแต่บรรยากาศที่อันเศร้าหมองและไม่ค่อยได้รับความต้อนรับอย่างมิตรภาพเท่าไหร่นัก ก็เห็นจะต้องลาเมืองซานฟรานซิสโกแต่เพียงเท่านี้ สรุปว่าผมชอบภูมิประเทศ แต่ไม่ค่อยโอเคกับเหตุการณ์มากเท่าไหร่นัก เอาไว้พบกับผมในเรื่องและตอนต่างๆในโอกาสหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ